ซ้ายแม่
เปลี่ยนกันเด้อ
มิวมิวอย่าไปไล่กุ๊กไก่ลูกมานี่ มิว
ต้องถูให้น้องถูเอาน้ำยาออกก่อน
ไม่ทำไร อันนี้นะนี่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 รอเมียว
ให้พี่ไข่เป็นคนล้างล้างข้างหน้าด้วยเนี่ยที่น้องทำเลอะ พี่ไข่เป็นคนลาดน้องถูเอา มันจะหนีบมือหนูนะลูกอ้วน อ้วนจะทำไหมอ่ะ
หายนอนทำลูก
อ่ะพี่ไข่ด้วย
อันนี้ของหลาน
พี่ไข่กำลังราดน้ำเปิดน้ำด้วยลูก
มันเปิดก็ได้
สิ
เปิดได้อันนี้เปิดได้
ถูเลยค่ะถูเลยขี้ดินเยอะแยะเลยค่ะมีใบไม้เก็บออกมาด้วยนะคะพี่เว ถ้ามีใบไม้เก็บออกมาด้วย
ถูตามซอกตามมือมา
ราดข้างหน้าด้วยค่ะ
ลงถูนี่ด้วย
มาเออเปิดสายยางไหม มันน้ำไม่ไหลไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะไม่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  ไม่ไม่
นี่ห้องที่เท่าไหร่แล้วคะน้องเมย์
ห้องที่
ขีดออกมาข้างนอกค่ะ อย่าเพิ่งมาขีดที่ข้างในก่อนด้วยค่ะ ขีดข้างในห้องก่อนแล้วก่อน แล้วค่อยมาขีดข้างนอกทีเดียวเพราะว่ามันจะเลอะน้องมาเหยียบอีก แล้วพี่ไข่ก็มาช่วยกันทำนะคะ เออมันหมุนออกก็หมุนเข้าแค่นั้นเองเอามา
นี่ดี
น้องเมย์ออกมา
ๆ
เมย์ออกมาก่อนครับ
แม่
อ่ะหนูเลยหนูถูเลยค่ะหนู
ถูเลยไปถูเลย
ถ้าไม่ถูให้พี่เวย์เข้าไปถูค่ะลูก เอาไม้กวาดทางมะพร้าวอยู่บนทางไหนทางหลังของกันนี้
เวลาไปเอามากวดทางมาฟังมาให้
อย่าไป
น้องเมย์ถ้าเสร็จแล้วออกมาค่ะลูกไปทำห้องต่อไป น้องมิวมาทำห้องต่อไปไหมครับ นี่ห้องที่สามห้องเมย์ก็ทำคนเดียวเลยนะคะน้องมิวจะทำไหม
พอที่สามน่ะเป็นคนเทปได้แม่มันของหลาเวลาถูข้างนอกไปแล้ว
เวลาคะ มิวระวังเหยียบน้ำโอ้ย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 
น้องมิวไปยืนรอห้องนี้
นี่เดี๋ยวแล้วถูอันนี้ของอะไร
ห้องที่สี่ ให้พี่เวลาทำด้วย
มิวไม่ใส่แมสมิวมานี่มันเหม็น
มิวมิวมาทำห้องนี้ลูก
มิวมิวมานี่มันเหม็นน้ำยาลูก
มาแล้วเห็ดเอง โอ้ย ไม่ไม่เป็นคนสาเลยนี่
เดินดีๆน้องมิวเดินดี
อืม
อย่าเหยียบน้ำ
แล้วก็พี่เวลาก็มาช่วยน้องเมย์ทำเพราะว่ากลัวน้องเมย์จะเหนื่อย
ไอ้เรื่องของเสื้อผ้าเจ้าของหลานเนี่ย
มิว
น้องเมย์ต้องมายืนฝั่งนี้ลูก
เสื้อผ้าของหลานเนาะ
บอกไม่ถูกตัว
บอ
ถูฝั่งที่มันเปื้อนๆหนุนข้างในอะลูก
เดี๋ยวว่า ย นี่เอาหนักไปใส่ที่
ห้ามเหยียบน้ำเล่นห้ามไปเหยียบน้ำเล่นแม่ตีแม่ไม่ให้มาอยู่
ไปนี่
ห้าม
ไปนี่ด้วย
ข้างในออกหรือยัง
ออกแล้ว
โอ้ขาวสะอาดเลย
น้องมิวออกก่อน
แม่อย่ากวนพี่ดิลูก
น้องมิวไปอยู่ฝั่งนู้น
หลบไม่หลบไม่หลบ
ไม่ใช่หนูนะแม่ น้ำไม่ไหล
ต้องไล่น้ำก่อน เมียซีออก เฮ้ยน่ะ
ออกมาค่ะ
ทำไหมอ่ะ
ออกมาไปถูห้องต่อไป
ไม่เป็นคนถู ห้องต่อไปนะ ไม่เป็นคนถูมา
ข้างลาดไม่สะอาดเลยลูกข้างในอ่ะ
โอ้ยถูได้ไม่รู้ ทำไม
ไปใช้นะ
ทำไมน้ำทำไมไหลมา
หืม
ไหลมาด้วย
เดี๋ยวสิอย่าเล่นน้ำแม่ตีนะมิวนะ
เหนื่อยไหมน้ำนะ
มิว
พี่ไข่ยังไม่ลาดห้องนั้นเลยห้องสุดท้ายแล้วใช่ไหมน้องเมย์
ไม่ลาดด้วย
ห้องสุดท้ายแล้วค่ะดำมากเลย
โอ้ยอะไรบุตรเรา โอ้ย แม่
ไปไป ออกไปเลยเนี่ย
โอเคค่ะ โอเค เป็นไงคะ เป็นไงคะสัมภาษณ์หน่อย
เมื่อย
เป็นไงคะ เสร็จหรือยัง
เมื่อย
เสร็จหรือยังคะลูก
เสร็จแล้วแต่เมื่อยอ่ะ
อ่ะโอเคค่ะ แฟนคลับบ๊ายบายก่อนนะคะ
เมื่อยอ่ะ
เก่งมาก
เก่งมากเลยค่ะ